ความล้มเหลวหรือความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราค่ะ ก็เกิดจากการที่เราส่งความคิดของเราค่ะ ไปสู่จักรวาลค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าเราปรารถนาที่จะมั่งคั่งร่ำรวย เราปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ความคิดที่คุณส่งออกไปสู่จักรวาลนั้นค่ะ เป็นความคิดที่สนับสนุน เป็นความคิดที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนาคือความมั่งคั่งร่ำรวยหรือชีวิตที่ดีขึ้นหรือไม่คะ ความคิดที่คุณส่งออกไปค่ะ เป็นความคิดที่เป็นทัศนคติบวกหรือทัศนคติลบ ความคิดที่คุณส่งออกไปค่ะ เป็นความรู้สึกดีหรือความรู้สึกแย่ ความคิดที่คุณส่งออกไปค่ะ เป็นความคิดดีหรือไม่ดี ความคิดที่คุณส่งออกไปค่ะ เป็นความคิดถึงเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการ หรือเป็นความคิดที่คุณคิดอย่างสเปะสปะ แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการในชีวิต วันนี้ค่ะ คุณจำเป็นต้องกลับมาแล้วสำรวจความคิดของตัวคุณเองค่ะ ว่าในทุกๆวันค่ะ ที่คุณบอกคุณเองว่าคุณปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณปรารถนาที่จะมั่งคั่งร่ำรวยนั้น ความคิดที่คุณส่งออกไปสู่จักรวาล เป็นความคิดที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการหรือไม่ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณส่งความคิดของคุณค่ะ เป็นความคิดที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการสู่จักรวาลค่ะ นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังเสกสร้างและลิขิตชีวิตของคุณเองด้วยความคิดที่ทรงพลังของคุณค่ะ